โอ้ยสวยดีอ่ะ
เออสวยจริงด้วย
ซื้อเลย
ไม่เอาดีกว่าฉันว่ามันแพงไปอ่ะ
แพงก็ผ่อนเอาสิ
ฉันว่าฉันคงผ่อนไม่ไหวหรอก
แต่ว่ามันสวยจริงๆนะเนี่ยอรุณสวัสดิ์
มาเช้าเหมือนกันนะเนี่ย
เช้าเหรอ เฮ้ยเช้าจริงด้วย
นี่แกซื้อจริงเหรอวะ
1 เทราไบต์ด้วยนะเว้ย
เฮ้ยนี่ซื้อจริงเหรอ
เฮ้ยเอาคืนมาถ้าอยากได้ก็ไปผ่อนเอาสิฮะ
เขาใหญ่โคตรสวยเลยว่ะวันหยุดนี้ไปเที่ยวเขาใหญ่กันไหม
ไปดิฉันว่างพอดี
แต่ว่ารายจ่ายเดือนนี้ฉันเยอะมากๆเลยอ่ะฉันไม่ไปนะ
ไปเถอะหน้านานๆทีได้เที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวฉันออกให้เอง
จริงเหรอ
แกนี่ ใจปั้มจังเลยนะ
ขอบคุณมากแต่เบาๆหน่อยก็ได้ฉันเจ็บซื้อกล้องสักหน่อยตัวนี้แหละเอ้ยสวยเว้ยมาร์ทฮอลของแท้พอเชื่อมต่อปุ๊บพูดคำว่า
The Bluetooth device is ready to pair.
นี่แหละ Limited Edition ไม่เคยเจอมาก่อนไหนขอฟังเพลงหน่อยพี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ดักแต่น้อง
ม่อน ไปกินข้าวกันเถอะ
ฉันไม่ไปอ่ะพอดีฉันสั่งนี่มาเว้ยนี่คือสเต็กเนื้อชั้นดีสเต็กโอมากาเสะราคา 4,000 กว่าบาท
แต่นี่มันแพงมากเลยนะนายไปรวยมาจากไหนเนี่ย
ไม่ต้องรวยก็สั่งได้ ของทุกอย่างบนโลกใบนี้ผ่อนได้ทั้งนั้นแหละ
แกอะซื้อได้แต่ก็ต้องผ่อนไหว เบาๆลงหน่อยก็ได้ฉันเป็นห่วง
ก็ฉันผ่อนไหวไง คือเดือนนี้ผมหมุนไม่ทันนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ฮัลโหลครับผมขอเพิ่มวงเงินในบัตรหน่อยได้ไหมครับ
เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยอะ
พลอยฉันขอยืมเงินหน่อยได้ปะ
ไม่ให้
ฉันขอร้องล่ะ
แกติดหนี้ไปเท่าไหร่
300,000อะ
ให้พูดอีกที
200,000
เท่าไหร่ไม่ได้ยินพูดดังๆ
ฉันติดหนี้ 200,000 บาทถ้วน
ให้ยืมก็ได้ แต่มีเงื่อนไข
ฮะ
ก็ฉันจะพึ่งให้เงินเดือนของแกไม่ได้ครึ่งปีแกก็ผ่อนให้ฉันไม่หมด เอางี้แกต้องมาทำงานทุกวันและต้องทำโอทีต่อวันละ4 ชั่วโมง
โหย
และไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย
โอ้โห
พักเที่ยงเนี่ยห้ามสั่งเดลิเวอรี่
ฉันแค่มาขอยืมเงินน่ะแกจะพูดอะไรนักหนาวะเนี่ย
งั้นแกก็ไปยืมคนอื่นดิ
ก็ได้
ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะฉันไม่สนใจหรอกนะแต่นี่แกเป็นเพื่อนฉัน
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่กันโตนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่